สวัสดีค่ะ เอฟซีมีดโต้ตาแว่น มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งมีดปาดตาล มีดแคม มีดบังตอ ทำจากเหล็กแหนบ งามงามพี่น้อง เฮ็ดจากเหล็กแหนบทุกเล่มเลยค่ะ มาเบิ่งค่ะ มาเบิ่งอันแรกกันเนาะ นี่ มาเบิ่งมีดปาดตาลเด้อค่ะ 2.5 คูณ 2.5 คูณ 13 นิ้ว 2.5 คือความกว้าง 13 นิ้วคือความยาว เฉพาะใบมีดเด้อค่ะ บ่ได้วัดฮอดด้ามนี่ค่ะ นี่ มีดปาดตาล เพิ่นสั่งแบบนี้เนาะค่ะ ลูกค้าเพิ่นเอารูปมาให้เบิ่ง เอาว่าเฮ็ดแบบนี้ ทรงนี้ เอาด้ามสั้นๆ เบิ่ง เพิ่นว่าเอาด้ามสั้นๆ ส่ำนี้ เอาด้ามสั้นๆ ค่ะ นี่ 2.5 คูณ 13 นิ้ว ราคา 800 บาท อันนี้ 800 บาทเด้อค่ะพี่น้อง 800 บาท ราคาถูกๆ ราคาบ่แพง เพิ่นบอกว่าเฮ็ดบางๆ ตีเรียวๆ ไปคือหางหนูนะคะ เบิ่ง นี่ เพิ่นเอาแบบนี้ ทรงนี้ ด้ามประกบ นี่ค่ะ เอาต่อมา มาเบิ่งมีดแคม มีดแคมนี่ 2.5 คูณ 12 นิ้ว อันนี้ 12 นิ้ว ราคา 800 บาท มีดแคมเพิ่นแบบว่าเอาหัวแบบนี้เนาะค่ะ เพิ่นเอาหัวแบบนี้ เอาทรงนี้ เอาทรงนี้ได้ยาย ยายนงจัดให้ เอาทรงนี้ เอาแบบนี้ มาเบิ่งทางสัน เพิ่นว่าเอาสัน 6 มิล เอาสัน 6 มิลเด้อยาย นี่ยายนงก็จัดให้ 2.5 คูณ 12 นิ้ว ราคา 800 บาท อันนี้ก็ 800 บาทเด้อจ้ะ ราคาถูกๆ ราคาถูกๆ มีดยายนงราคาบ่แพง ราคาหลักร้อย ราคาหลักร้อยเด้อค่ะพี่น้อง ราคาถูกมากๆ เลย ต่อมา มาเบิ่งมีดบังตอ 3 คูณ 8 นิ้ว 3 คือความกว้าง 8 นิ้วคือความยาว เพิ่นบอกว่าเจาะรูให้นำแน่ยายนี่ เจาะรูไว้ใส่แขวนตะปู นี่ เจาะรูไว้แขวนตะปู ยายนงก็จัดให้ค่ะ 3 คูณ 8 นิ้ว ราคา 400 บาท นี่ค่ะ ราคา 400 บาทเด้อค่ะพี่น้อง นี่ ราคาถูกๆ ราคาบ่แพง ว่าเฮ็ดบางๆ ฟังแต่เสียงกระทบกันนี่ค่ะ ฟังแต่เสียงกระทบกัน คงฮู้ว่าเหล็กแหนบ เหล็กแหนบมันสิเสียงก้องกังวานเนาะค่ะพี่น้อง พี่น้องเห็นแล้วอยากได้มีดปาดตาล มีดแคม มีดบังตอไว้ใช้ โทรมาหายายนงได้ที่ 093-496-3852 เบอร์นี้เบอร์ไอดีไลน์เด้อค่ะ ทักทายกับยายนงทางไลน์ก็ได้ สามารถรับชมในสองช่องทาง ทางยูทูบ ทางเพจเฟซบุ๊ก เข้าไปชมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ยายนำแน่ มื้อนี้ยายนงพามาเบิ่งส่ำนี้ก่อน สวัสดีค่ะ